ค่ะ ช่องเดือน family ค่ะ เดินมาเก็บผักนะคะ มีกระถิน มี ผักตำลึงโอ้ยอดสวยๆยอดงามๆเหมือนกัน ผักธรรมชาติค่ะ ขึ้นเอง ไม่มีเจ้าของ น้องหมานอน <laughs> นอนสบายเลยขาว นี่โอ้ผักกระถิน โอ้ ผักกระถินนะคะ โอ้ผักกระถินเยอะเลย เป็นสวนเลยผักกระถิน แสงไม่ค่อยนั่นเลย โอ้กระถินเล็กนะคะเนี่ยกินได้ นี่ก็สวนกระถิน ผักกระถินเต็มเลยค่ะ ยอดอ่อนๆนั่นเลย ยอดสวยด้วย ฝากติดตามช่องเดือน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผักไง เขียวชอุ่มเลย โอ้ยอดสวยจัง ฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเดือน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เต็มเลยนี่ผักตำลึง นี่ก็ผักตำลึงเต็มเลยค่ะ